สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับโปรเสริมมือถือเกมบน YouTube อีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางเราจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินมือถือด้วยแอป เป๋าตังนะครับ เติมผ่าน g wallet ในแอปเป๋าตังนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูรายละเอียดกันด้วยนะครับ ว่าสามารถเติมมือถือค่ายไหนได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกกดเข้าไปเลยนะครับ กดเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาอ่า เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ให้ใส่รหัสพินนะครับ เหมือนเดิมนะครับ รหัสพินหกหลักที่เราเคยตั้งค่าไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในแอปเป๋าตังนะครับ ก็ให้เลือกบริการกดที่ g wallet นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปที่ g wallet นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการเลื่อนนะครับ ให้ทำการเลื่อนนะครับ ลงมาด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นนะครับ เมนูนะครับทำธุรกรรมนะครับ และก็ให้เลือกนะครับส่วนนี้นะครับอ่าส่วนที่เลื่อนอยู่ตรงนี้นะ อ่าก็จะเห็นนะครับว่ามี เมนูอยู่นะครับ เขียนว่าเติมเงินมือถือนะครับ เป็นภาษาไทยเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ อย่าง จุดหมายปลายทางเติมเงินมือถือครับ กดปุ๊บนะครับอ่าสำหรับ โทรศัพท์นะครับที่สามารถเติมได้ก็จะเป็นของ ais วัน ทู Call dtac และก็ true move นะครับ เดี๋ยว ลองกดเข้าไปดูก่อนนะครับของค่าย ais นะครับ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ ไปนะครับอ่ามาดูของ dtac ก่อนนะครับ เออนะครับของ dtac ก็จะมีช่องเติมเงินนะครับ ก็คือ ให้เรากดหมายเลข เคลื่อนที่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเราที่จะเติมเข้าไปนะครับ แต่ของ S นะครับ มีหมายเหตุนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่สามารถนะครับ ไม่อนุญาตให้ทำรายการช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้น ช่วง ยี่สิบสามนาฬิกาถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็อย่าไปเติมนะครับ เพราะว่า อาจจะผิดพลาดและก็ไม่เข้าได้นะครับ หรือเกิดปัญหาอื่นๆนั้น อันนี้ก็ จะแก้ไขไม่ได้นะครับ โอเคนะ ก็ ต่อไปเติม True นะครับ สำหรับ True ก็มีช่องให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ True นะครับสิบหลักด้วยกันนะ อ่าแล้วก็มีด้านล่างเขียนว่าโปรดระบุมูลค่าของการเติมเงินนะครับ สามารถเติมได้ที่ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย และก็จำนวนตามที่เห็นเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการ เติมนะครับ ทดสอบเติมสักหนึ่งเบอร์นะครับ เติมสักหนึ่งเครือข่ายนะครับ อ่า เป็นของ เอ่อ ของอะไรดีนะครับ อ่า นะ เดี๋ยวจะมาลองของ true move แล้วกันนะครับ อ่าฮะ นะครับ ก็ อ่า true move นะครับ ก็ เมื่อกี้นะครับของ dtac บอกว่าห้ามเติมในช่วงเวลา ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นาฬิกานะครับ แต่ อ่า แอดมินจะทดลองเติมด้วย อ่า ของ True นะครับ แอดมินจะกดหมายเลขเข้าไปนะครับ ทุกคนก็เวลาเติมก็ต้องกดหมายเลขเหมือนกันนะครับ เมื่อกดนะครับ กดตัวเลขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ กดถัดไปนะครับ ซึ่งอยู่เป็นแถบนะครับ เป็นตัวหนังสืออยู่ที่แถบด้านล่างสุดนะครับ กดถัดไปครับ มีจำนวนเงินนะครับ ขึ้นมาให้เลือกนะครับ ให้เราเลือกเติมตามจำนวนนะครับ ที่ทางแอปนะครับกำหนดไว้ให้นะครับ โอเค ไหนๆก็ทดลองแล้วนะครับ ก็ทำการกดแบบ ตัวเลือกที่น้อยที่สุดแล้วกันนะครับ ทดลองให้ดูนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ จากนั้นกดถัดไปครับ นะครับ ก็มีข้อมูลขึ้นมานะครับ อีกครั้งหนึ่งให้เราทำการตรวจสอบนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ของเราให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นให้เราทำการกดยืนยันเติมเงินนะครับ แถบล่างสุดเลยครับ อ่านะครับ เมื่อทำการกดยืนยันแล้วก็ให้เราใส่รหัสพินหกหลักนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็สามารถที่จะเติมเงินเข้ามือถือนะครับ เบอร์มือถือของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้แอดมินนะครับทดสอบการเติมด้วย หมายเลข true move h นะครับสำหรับการเติมของ dtac และก็ ais วัน ทู Call ก็ทำแบบเดียวกันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ